จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนเขียนตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และตัวอักษรพิมพ์เล็กได้ สอง นักเรียนรู้จักสระและพยัญชนะในภาษาอังกฤษได้ สาม นักเรียนแปลคำศัพท์ง่ายๆ ที่เหมาะสมกับอายุและระดับชั้นได้
Hello, good morning student, how are you? สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ พบกับคุณครูอาเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูอาจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ เดี๋ยวคำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's go
ค่ะ คำแรกนะคะ flower flower มีตัวอะไรบ้างคะ F L O W E R flower แปลว่า ดอกไม้ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ไว้ด้านข้าง แล้วก็คำแปลไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ทำแบบนี้กับทุกๆภาพด้วยนะคะ Cap cap มีตัวอะไรบ้างคะ C A P cap แปลว่า หมวกแก๊ป Finger finger มีตัวอะไรบ้างคะ F I N G E R finger แปลว่า นิ้วมือ Van van มีตัวอะไรบ้างคะ V A N van แปลว่า รถตู้ เก่งมากค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์แล้ว พอจะจำกันได้บ้างไหมคะ เด็กๆต้องทบทวนนะคะ ต้องทบทวนบ่อยๆ ถ้าเด็กคนไหนทบทวนบ่อยๆ เด็กคนนั้นก็จะเรียนหนังสือเก่ง พอเรียนหนังสือเก่งแล้วพ่อแม่ภูมิใจ ปู่ย่าตายายก็ภูมิใจด้วยนะคะ อ่า วันนี้เด็กๆทำความดีหรือยังคะลูก อย่าลืมทำความดีนะคะ ความดีมีอะไรบ้าง กวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บขยะ ช่วยแม่ล้างจาน พับผ้า อย่าลืมนะคะ การทำความดีไม่มีซื้อขาย ถ้าเด็กๆอยากได้เด็กๆต้องทำไงคะ เด็กๆต้องทำเอง อย่าลืมด้วยนะคะ ขอฝากอีกเรื่องหนึ่ง ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด ถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอก เด็กๆต้องสวมอะไรคะ เด็กๆต้องสวมแมส นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ตลอดเลยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค พอเด็กๆกลับมาถึงบ้านแล้ว เด็กๆก็รีบถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ ชำระร่างกายของตัวเองให้สะอาดสะอ้านเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูอาก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเพลงกันเลยค่ะ Let's go
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้าหนึ่งสองสามแล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ประงกหัว
One, two, three.
แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา